สวัสดีค่ะ ผู้ชี้ทางแห่งความสงบของจิตใจและวิญญาณนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกท่านในการดูลมหายใจ ท่านรู้สึกว่าหายใจลึก หายใจเข้าออกลึกแล้วก็ยาวขึ้นไหมคะ สูดลมหายใจนะคะ เข้าออกรู้สึกว่ายาวขึ้นไหม นะคะ ถ้าท่านรู้สึกว่ายาวขึ้นก็ดีแล้วค่ะนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะเพิ่มเป็นเป็นห้านาทีสิบนาทีก็ได้ขึ้นอยู่กับตัวทุกท่านว่าท่านจะเป็นยังไงบ้าง จะต้องการทำต่อไปหรือเปล่านะคะ เพราะการทำการดูลมหายใจเนี่ยมันก็ดีกับท่านค่ะ ไม่ได้ดีกับใครนะคะ ผู้ชี้ทางก็คือ เอาประสบการณ์ชีวิตที่ตัวเองมีมาเผยแพร่ เพื่อต้องการพาให้ทุกท่านได้มียกสภาวะจิต สภาวะธรรม ให้สูงส่งขึ้น ท่านก็จะพบความเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างที่ไม่เคยได้มีมาก่อนนะคะ เอ่อ ไอ้ตรงนี้ก็คือว่าขอให้ทุกท่านยึดมั่นในศีลห้านะคะ เพราะศีลห้าเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของทุกศาสนา ไม่ว่าท่านจะนับถือศาสนาใดนะคะ เหมือนกันหมดค่ะ เพราะว่าเขาสอนสอนเหมือนกันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลย วันนี้ก็จะมาพูดคุยในเรื่องของจิตใจของคนเรานิดๆหน่อยๆนะคะ เอ่อ คนเราเนี่ยบางคนมี ถ้าเรามีใจที่สดใสเพราะอะไรคะ เพราะเรารู้จักการให้ทานค่ะ การให้ทานก็คือการอะไรคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้คนนะคะ อย่างสมมุติเราเห็นคนจะข้ามถนนเนี่ย หรือเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นเด็ก รีรอรีรออยู่เราก็ช่วยพาข้ามนะคะ หรือเราขึ้นรถประจำทาง รถใต้รถไฟฟ้านะคะ เราก็ลุกให้คนแก่หรือลุกให้เด็กนั่งเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่เราให้โดยเราไม่ได้คิดอะไร พอเราทำแล้วเราก็เป็นยังไงคะ สดใสใช่ไหมคะ เพราะเราให้ ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ แค่ทำสิ่งง่ายๆ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า สบาย สบายใจแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรื่องของใจในเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของความใจสำราญ เพราะเรามีความสงบให้อภัย นะคะ เราให้อภัยค่ะ สมมุติว่าท่านเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือพนักงานบริษัทหรือลูกจ้างมีคนยืมของไป แต่ว่าไม่คืนนะคะ บางทีเขาลืมค่ะ เขาลืมเขาทำงานเพลิน หรืออะไรแบบนี้เราก็ให้อภัยไม่ถือสาอย่าไปถือโทษโกรธคนโดยง่ายๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาไม่ได้มีเจตนาขึ้นอยู่กับตัวเขา เราไม่ต้องไปถือโทษโกรธเราให้อภัย แค่นี้เราก็เป็นไงคะ มีใจที่สำราญแล้วถูกไหมคะนะคะ ทีนี้ในเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของใจที่สงบ ใจที่สงบคืออะไร คือใจที่ไม่คิดร้ายกับคนนะคะ เราไม่คิดร้ายกับใคร เราก็มีความสุขใช่ไหมคะ เพราะเราคิดแต่พลังบวก อย่างที่ผู้ชี้ทางได้พูดคุยให้ทุกท่าน ถามท่านอยู่ทุกวันว่า วันนี้ตื่นขึ้นมาแล้วท่านยิ้มกับโลกแล้วหรือยังคะ ถ้าท่านยิ้มกับโลก โลกก็ยิ้มกับท่านด้วยค่ะนะคะ มันจะเป็นพลังบวกที่เข้ามาในชีวิตของท่านโดยอัตโนมัตินะคะ ท่านจะรู้สึกได้ว่าเออ วันนี้มันแปลกทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นไปหมดค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นพลังบวกที่มันมีอยู่โดยรอบรอบตัวเรา โดยที่เราไม่เคยคิดไม่เคยเฉลียวใจมาก่อนเลยว่าสิ่งนี้มันมีอยู่นะ นะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่ว่าสามารถสัมผัสได้ด้วยกายวาจาใจของเราเองนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย นะคะ ทีนี้ในเรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องของความสบายใจหรือใจสบาย เพราะเรารู้รู้จักการอะไรคะ ปล่อยวางค่ะ เราไม่ถือโทษโกรธคน เรารู้จัก การให้ทาน รู้จักให้อภัย ไม่คิดร้ายต่อคนนะคะ ก็คือเรารู้จักปล่อยวางแล้วสิ่งเหล่านี้ ไม่ยกมาเป็น เขาเรียกว่าอะไร อารมณ์ที่ขุ่นมัวอยู่ในใจ เก็บไว้ในใจของเรา รู้จักปล่อยวาง วางมันลงค่ะ นะคะ แค่เรารู้จักวางมันลงเราก็เป็นไงคะ สบายใจ เบาตัว ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่มันมีอยู่ แต่ว่าบางคนไม่ได้คิด และคิดไม่ถึงนะคะ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่มันมีอยู่ แต่เราไม่ได้มอง เพียงแต่ขอให้เราคิด คิดสักนิดนึงนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ทีนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องส่วนตัวสักนิดนึง ผู้ชี้ทางก็โชคดี กราบขออนุญาตครูอาจารย์เผยแพร่นิดนึง เพราะเป็นคลิปธรรมะ คือผู้ชี้ทางก็โชคดีค่ะ ปฏิบัติธรรมมานานก็มีครูอาจารย์ท่านมาชี้ในสมาธิ แต่ส่วนมากก็ท่านจะให้ค้นคว้าด้วยตัวเองนะคะ ท่านก็ให้คำชี้แนะบ้าง นะคะ แต่ท่านบอกทุกสิ่งทุกอย่างทำได้ค่ะ ถ้าถ้าเรามีใจที่มุ่งมั่นนะคะ มีความเพียรค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเรามีความเพียรมีจิตใจที่มุ่งมั่น ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ เหมือนกับเราฝึกฝนการทำงาน หรือว่าเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเราไม่ฝึกฝนบ่อยๆ เราจะทำได้ไหมคะ เช่นเดียวกันค่ะ เช่นเดียวกับการดูลมหายใจ ถ้าท่านดูทำดูลมหายใจทุกวันนะคะ ทำให้มากขึ้นก็โดยการที่ว่าหายใจ ท่านวันแรกท่านอาจจะห้านาที วันต่อไปเพิ่มเป็นสิบนาที หรือเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทำไมผู้ชี้ทางต้องมาทำอยู่ที่ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับต้นไม้ใบหญ้า เพราะว่าเขาเป็นพลังที่บริสุทธิ์นะคะ และเขาเป็นผู้ให้ค่ะ เราจะรู้สึกได้ อันนี้ก็ขอให้ทุกท่านลองลองลองนึกดู เวลาที่ท่านไปเดินห้างหรือไปเดินในที่ที่มีคนเยอะแยะ ท่านบางครั้งเนี่ย บางบางท่านอาจจะไม่รู้สึก แต่ผู้ชี้ทางรู้สึกบางครั้งรู้สึกอึดอัดนะคะ แต่ถ้ามาอยู่กับธรรมชาติ ทำไมผู้ชี้ทางถึงอยากให้ทุกท่านอยู่กับธรรมชาติ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สะอาดบริสุทธิ์นะคะ พยายามค่ะหาโอกาสหาเวลามาอยู่กับธรรมชาติ ท่านจะรู้สึกถึงความแตกต่าง ระหว่างที่คุณอยู่กับอยู่ในสวนสาธารณะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ นะคะ และรู้สึกแตกต่างจากที่อยู่ในห้าง เพราะในห้างมันมีพลังที่มันเป็นพลังลบก็มี นะคะ บางคนอาจจะสัมผัสไม่ได้ แต่บางคนสัมผัสได้นะคะ ถ้าสังเกตดูผู้ปฏิบัติธรรมนะคะ ผู้ที่เขาปฏิบัติมานานเขาจะเข้าใจ และเขาก็จะไม่ไม่ค่อยเข้าไป ในที่ที่มีคนพลุกพล่านคนอยู่หมู่มากอะค่ะ เขาจะอยู่ของเขาเงียบๆของเขา นะคะ ส่วนมากก็อยู่กับธรรมชาติปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆ เพราะว่าอะไรคะ ธรรมะก็คือธรรมชาตินั่นเอง ทุกอย่างล้วนอะไรคะ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่มีอะไรมั่นคงถาวร ใช่ไหมคะ คุณจะคุณจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่กับที่ได้ไหม มันไม่ได้ คุณจะหยุดเวลาได้ไหม ไม่ได้ คุณจะบังคับแสงแดดให้มันให้อยู่ตลอดวันได้ไหม ก็ไม่ได้ ใช่ไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือธรรมชาตินั่นเองนะคะ ลมพัดค่ะ เพราะธรรมชาติเขาชอบรับฟังธรรมะนะคะ ถ้าเมื่อใดที่พูดเรื่องพลังลบจะหยุดนิ่งเลยค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ธรรมะก็คือธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไป มันก็มีเหตุปัจจัย เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไป ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆ แล้วทุกท่านก็จะค่อยๆเข้าใจนะคะ ทำทุกอย่างด้วยความเป็นธรรมชาติ แล้วท่านจะสบายอกสบายใจ นะคะ อย่างที่ผู้ชี้ทางได้ได้เรียนให้ทราบแล้วว่า ท่านยิ้มกับโลก โลกก็ยิ้มกับท่าน ท่านจะรู้สึกถึงความ ปลอดโปร่ง ในแต่ละวันที่ท่านตื่นขึ้นมาแล้วท่านยิ้มกับโลกนะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆ มันจะผ่านพ้นไปได้โดยง่าย ไม่มีอะไรที่เข้ามาแล้วแล้วมัน สะดุดนะคะ ทุกอย่างมันจะราบรื่นค่ะ ปลอดโปร่ง สบายนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ท้ายนี้ก็ขอฝากให้ทุกๆท่าน ช่วย ช่วยกันนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านนะคะ ก็ปฏิบัติธรรมค่ะ แค่ดูลมหายใจเท่านั้นนะคะ เพิ่มเวลาสักนิดนึง มากน้อยก็แล้วอย่าแต่ท่าน สะดวกเวลาไหนก็ทำเวลานั้นนะคะ ขอให้เพ่งในสิ่งที่เป็นสีเขียว เป็นต้นไม้ใบหญ้า อย่างที่ได้เรียนให้ทราบ ถ้าไม่สะดวกก็หากระถางต้นไม้หรือหลับตาจินตนาการต้นไม้ในกระถางเล็กๆก็ได้ แค่นั้นเองค่ะนะคะ ก็ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองในชีวิตทั้งในทางโลกและทางธรรมนะคะ สาธุ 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 อนุโมทามิค่ะ